ซึ่งตัวนี้นะครับเกิดจากความรักครับแต่เป็นรักแม่ยายของพี่จอห์นสันนะครับเพราะว่าแม่ต่ายเนี่ยนะครับในวัย 70 ปีใช้ Gold Caviar Concentrate Serum ตัวนี้เพราะว่ามีปัญหาริ้วรอยสมวัยในวัย 70 ปีนะครับรอยตีนกาต่างๆเนี่ยพอใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำนะครับก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสด้วยและที่สำคัญนะครับช่วยลดจุดด่างดำความหมองคล้ำนะครับทุกวันนี้แม่ต่ายก็มีความสุขมาก จนกลายเป็นคอนเทนต์ใน TikTok นะถ่ายรูปกับลูกสาวก็คือภรรยาพี่จอห์นสันของเราเนี่ยนะครับกลายเป็นมีคนทักว่าเอ๊ะนี่มันพี่กับน้องหรือคุณแม่มายุรีครับหรือว่าแม่ไอซ์ของเราเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแม่ยายผมเองคือเขาก็อายุประมาณ 55 ปีแล้ว ตอนแรกก็ปล่อยตัวตามสบายเลยครับเพราะว่าชีวิตก็โอเคแล้วเกษียณแล้วนะฮะสามีก็เกษียณแล้ว แต่ทีนี้พอเห็น Gold Caviar Serum ครับอดใจไม่ไหวตั้งแต่ 4 ขวดใหญ่ 999 บาทแล้ว เลยลองโทรสั่งแล้วแอบใช้ครับเซอร์ไพรส์ลูกสาวครับทุกวันนี้ครับโอ้โหดูคุณแม่มายุรีนะหน้านี่บางทีนะผมไม่กล้าเอาหน้าเข้าไปใกล้เลยคือกลายเป็นแบบเอ้ยเราต้องดูแลตัวเองบ้างนะเราต้องใส่ใจตัวเองบ้างนะครับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความสดใสยิ้มในเดือนแห่งความรักแม่เนี่ยยิ้มให้ปากถึงหูไปได้เลยคุณนายเพ็ญศรีลิมปยารยะครับเกิดปีพศ 2498 ปีนี้ 69 ปีย่างเข้า 69 ปี ก็ใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำทุกวันนี้คุณแม่ก็บอกว่ามีความสุขมาก แล้วคุณแม่ก็ฝากบอกมาว่าซื้อเถอะราคามันดีมากเลยแล้วมัน